ค่ะคุณผู้ชมไปดูกันต่อหน่อยนะไปที่นครศรีธรรมราชนะคะนครศรีธรรมราชเนี่ยก็เป็นบรรยากาศการลงพื้นที่หาเสียงนะคะของคุณชินวรบุญยเกียรติสสพรรคประชาธิปัตย์นะไปกับใครไปกับว่าที่ผู้สมัครสสทั้ง10เขตนะคะเขต1เขต2เขต3เขต4ไปจนถึงเขต10นั่นแหละไปหาเสียงสนับสนุนจากประชาชนในการเลือกตั้งที่จะมาถึงนั่นเองนะคะคุณชินวรเนี่ยบอกว่านะขอโทษประชาชนในพื้นที่วันนี้เนี่ยต้องเดินทางมาไหว้ขอคะแนนเสียงอาจจะรำคาญกันบ้างนับจากนี้เป็นเวลาอีก2เดือนที่ทุกพรรคการเมืองจะต้องลงพื้นที่หาเสียงดังนั้นเขตนี้คือเขตเลือกตั้งที่8ซึ่งประกอบไปด้วยนะคะหลายอำเภอเลยทีเดียวผมเนี่ยขอฝากดวงใจของผมนางสาวบุญสิริบุญยเกียรติไว้เพื่อให้ประชาชนช่วยดูแลและให้โอกาสคนรุ่นใหม่เข้ามาทำงานเพื่อประชาชนคนนครศรีธรรมราชแล้วก็ขอฝากว่าที่ผู้สมัครสสอีกทั้ง10คนซึ่งแน่นอนที่สุดพรรคประชาธิปัตย์มีความเชื่อมั่นว่าพรรคยังอยู่ในศรัทธาและหวังพึ่งของพี่น้องประชาชนในภาคใต้วันนี้กระแสตอบรับดีขึ้นมากจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าประชาธิปัตย์เนี่ยจะเป็นของคนใต้ฝากพี่น้องนะคะกับการเลือกตั้งแบบใหม่เลือกพรรคเลือกคนพรรคของเราคนของเรานั่นเองทีนี้คุณชินวรเองก็พูดถึงการเลือกตั้งเที่ยวนี้เนี่ยก็พิเศษกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะคะเรื่องแรกคืออะไรเรื่องของการดูบัตรเลือกตั้งใช่ไหมเพราะว่าบัตรเลือกตั้งมี2ใบเปลี่ยนเป็น100เขตแล้วก็สสบัญชีรายชื่อ100บัญชีรายชื่อเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนสามารถเลือกได้ทั้งพรรคทั้งคนนะคะนับเป็นเอกภาพของพี่น้องประชาชนเป็นครั้งแรกที่พี่น้องประชาชนสามารถเลือกได้นั่นเองรอบที่แล้วเรามีปัญหาตามมาในการนับคะแนนนะคะและที่สำคัญในการเลือกตั้งรอบที่แล้วเนี่ยอิทธิพลการซื้อเสียงสูงมากแต่รอบนี้เนี่ยอิทธิพลการซื้อเสียงลดลงเพราะว่านายทุนในภาคธุรกิจเอาเงินมาให้ผู้สมัครน่าจะมีปัญหามากกว่านั่นเองบางคนเนี่ยหาเสียงเขาก็มาประกาศว่าจะขอจดรายชื่อต่างๆเอาไว้ซึ่งก็ดูหมิ่นเหม่ต่อกฎหมายเลือกตั้งแน่ผมขอเรียนผู้สมัครทุกคนที่ไปเอาเงินจากพรรคการเมืองมาแล้วประกาศให้โจ่งขึ้นเพื่อที่จะมาซื้อเสียงในตอนหลังเข้าข่ายสัญญานะคะสัญญาณว่าอะไรว่าจะให้ตามมาตรา 53 และผมขอร้องไปยังกกต.ด้วยนี่ก็พูดถึงเรื่องของปัญหาการเลือกตั้งนะคะการซื้อสิทธิ์ขายเสียงหรือเปล่าที่มีการมาจดรายชื่อว่าจะมีการเอาเงินมาให้นะคะอันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของคุณชินวรพูดถึงนั่นเองแล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะมาพร้อมกับว่าที่ผู้สมัครสสทั้ง10เขตของนครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะ
พรรคประชาธิปัตย์นะคะก็ภาคใต้ทีนี้ภาคใต้เนี่ยเรียกว่าถ้าพูดถึงคู่แข่งทางการเมืองถ้าวิเคราะห์กันหลายสื่อนะคะอ่ะอีกพรรคหนึ่งรวมไทยสร้างชาติเขาก็จะประกาศยึดพื้นที่เหมือนกันใช่ไหมปรากฏว่ามีความเคลื่อนไหวของรวมไทยสร้างชาติว่ามีกระแสข่าวมานะว่านายถนอมพงษ์หลีกภัยนามสกุลนี้เป็นหลานชายของท่านชวนหลีกภัยซึ่งเป็นประธานสภา
ค่ะ
แล้วก็เป็นอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กระแสข่าวที่บอกว่าจะลงสมัครสสตรังเขตหนึ่งในนามรวมไทยสร้างชาตินะไม่ใช่ประชาธิปัตย์นะนี่นามสกุลหลีกภัยนะคะแล้วล่าสุดเนี่ยนายสมบูรณ์อุทัยเวียนกุลว่าที่ผู้สมัครสสตรังเขต4พรรครวมไทยสร้างชาติออกมาเปิดเผยว่านายถนอมพงศ์เขาได้สมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติมาระยะหนึ่งแล้วแล้วก็เสนอตัวที่จะขอลงสมัครสสตรังเขตหนึ่งในนามพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็วันนี้ว่าที่ผู้สมัครสสตรังทั้ง4เขตจะทำ primary vote ในแต่ละเขตเพื่อสรรหาผู้สมัครตามที่กฎหมายกำหนดตามขั้นตอนกกต.ต่อไปนะคะ ก็มีรายงานมาแล้วแหละว่าเขตหนึ่งตรังเนี่ยนายถนอมพงศ์เขาต้องลงแข่งกับนายแพทย์ตุลการมักคุ้นซึ่งเป็นผู้สมัครสสเขตหนึ่งจากประชาธิปัตย์
ค่ะ
นั่นไงล่ะหลานชายท่านชวนต้องแข่งกับพรรคประชาธิปัตย์นะคะแล้วก็มีความใกล้ชิดกับคนในครอบครัวหลีกภัยด้วย
อืม
ก็เดือดนะสำหรับภาคใต้เองนะคะสองพรรคนี้แต่สุดท้ายก็14 พฤษภาคมอยู่ที่พี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน QR Code ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ